สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง จากกรณีดราม่าฟาดฟันกันอย่างดุเดือดระหว่างพี่ชายของเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงลิงโก้ ออกมาโจมตีสองพิธีกรรายการข่าวใส่ไข่หนุ่มกรรชัยและมดดำคชาภา ที่อ่านข่าวน้องสาวเรื่องเงาพญานาค ก่อนจะลุกลามบานปลายเมื่อมีชาวเน็ตออกมาแฉพี่ชายของเฟี้ยวฟ้าวกลางไอจีว่าดาราที่ไม่ได้เป็นดารา เพราะไม่มีใครรู้จัก แต่รู้ว่าแต่งงานมีเมียมีลูกสอง แต่ปิดไว้ เพราะกลัวเรตติ้งตก และจะหลอกฟันผู้หญิง ทำไมต้องไปด่าลูกพี่หนุ่มด้วยตัวเองก็ลูกสองและมีเมียแล้ว แต่ยังไม่นอกใจลูกเมียพาพริตตี้ต่ำๆไปขึ้นคอนโดอยู่ไม่ใช่หรอ ต่อมาทางด้านเฟี้ยวฟ้าวก็ออกมาให้สัมภาษณ์ชี้แจงทุกเรื่องพร้อมขอโทษทั้งพี่ชายและหนุ่มมดดำ สรุปแล้วต้นตอคือหนูเพราะทุกคนรักหนูหนูเลยอยากบอกให้ใจเย็นๆ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเปลี่ยนแปลง แม้วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม หนูเป็นคนรักและเด็ดเดี่ยวมาก หนูรักทั้งต่อหน้าและลับหลัง ล่าสุดพี่ชายของเฟี้ยวฟ้าวก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งหลังตกเป็นประเด็นข่าวลือเรื่องนอกใจลูกเมีย แล้วพาพริตตี้ขึ้นคอนโด โดยเจ้าตัวระบุสั้นๆว่า ให้ท่องก่อนทักว่า เธอน่ารักประมาณนี้ แฮชแท็กเข้ายูทูปพิมพ์คาถา กดค้นหาเจออันดับแรกเลย ไม่มีโฆษณา ไม่มีสาระ ไม่มีเมีย ไม่มีลูกสอง ไม่มีอะไรเลย